จบไปแล้วนะครับกับ UEFA Champions League รอบแรกนะครับเตะกันครบ แปด นัดแล้ว และคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าแต่ละทีมจบอันดับที่เท่าไหร่ และทีมไหนเข้ารอบทีมไหนตกรอบ และแต่ละทีมผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอใครบ้างคลิปนี้มาดูกันครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูผลการแข่งขันนัดที่ แปด กันก่อนนะครับก็เตะพร้อมกันหมดเลยครับทุกคู่ตีสามครับโอ้โหดูกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับแต่ผมชอบนะเตะพร้อมกันจบพร้อมกันรายงานทีเดียวเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผลการแข่งขันนะครับคู่แรกแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะเซลติก สี่สอง ถัดมาบาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมออตาลันตา สองสอง ครับโอ้โหคู่นี้น่าเสียดายมากบาร์ซ่านำทั้งสองรอบอ่ะแล้วก็โดนตามตีเสมอสองรอบเลยก็ไม่เอาอะไรแล้วกองหลังเกมเนี้ยคือรั่วจัดนะครับก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลแล้วก็ตามนะครับแต่น่าเสียดายอ่ะถ้าเกิดชนะแค่ลูกเดียวอ่ะเข้ารอบไปในฐานะอันดับหนึ่งเลยนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันถัดมาเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านชนะสปาร์ตาปราก สองศูนย์ ถัดมาบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะสโลวานบราติสลาวา สามหนึ่ง ดอร์ทมุนด์สกอร์เดียวกันเลยครับเปิดบ้านชนะชัตตาโดเนต สามหนึ่ง ถัดมาแบรดเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริด ศูนย์สาม นะครับพี่ราชันแกเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับบอกเลยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปเนี่ยมาดริดจะเป็นทีมที่น่ากลัวมากนะครับถัดมาดินาโมซาเกรบเปิดบ้านชนะเอซีมิลาน สองหนึ่ง ถัดมาคิโรนาเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล หนึ่งสอง อินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะไอซ์โมนาโก สามศูนย์ ยูเวนตุสโดนคาบ้านครับเบนฟิก้ามายำคาบ้าน ศูนย์สอง นะครับถัดมาลิวเปิดบ้านชนะเฟเยนูร์ด หกหนึ่ง โอ้โหลิวนี่โคตรโหดเลยนัดนี้ถัดมาแมนซิตี้เปิดบ้านชนะคลับบรูก สามหนึ่ง ก็พลิกสถานการณ์จากที่อยู่โซนตกรอบอะพลิกกลับเข้ามาได้นะครับก็รอดหวุดหวิดนะครับสำหรับแมนซิตี้ถัดมา พี เอส วี เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล สามสอง โอ้โหแพ้สักทีนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่เป็นการแพ้ที่ไม่ได้มีผลอะไรเนาะเพราะการันตีเข้ารอบไปแล้วและเกมนี้ก็พักนักเตะตัวหลักนะครับแพ้ก็ไม่เสียหายนะครับแถมบาร์ซ่าสะดุดอีกก็ยังคงเข้ารอบในฐานะจ่าฝูงเออคู่ถัดมาครับเซาส์บวกโดนคาบ้านครับแอตมาดริดมายำคาบ้าน หนึ่งสี่ นะครับถัดมาสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเสมอกับโบโลญญา หนึ่งหนึ่ง ถัดมาสวมกราสเปิดบ้านชนะแบไลซิก หนึ่งศูนย์ สตุตการ์ดเปิดบ้านแพ้กับเปเช หนึ่งสี่ และสุดท้ายยังบอยเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอฟ เค สเวนาสเวดา ศูนย์หนึ่ง อ่ะประมาณนั้นนะครับส่วนที่ผมเดาไว้ในคลิป preview ถูกกี่คู่กี่คู่เนี่ยดูเอานะครับผมไม่ขอพูดเยอะนะครับผมพูดในคลิปก่อนอะในแอปที่เป็นตัว F อะคลิปปิวเลยนะครับโอ้โหหาว่าผมเป็นทีดกทีเด็ด โดยเหตุนั้นเราขอ save save ไว้ก่อนนะอ่ะถัดมาครับมาดูตารางคะแนนนะครับนี่คือบทสรุปตารางคะแนนนะครับรอบแรกก็สิ้นสุดลงแล้วอันดับหนึ่งก็ได้แก่ลิเวอร์พูลครับแข่งแปดนัดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับโอ้โหนี่ขนาดปล่อยจอยนัดสุดท้ายนะคือถ้าไม่ปล่อยจอยเนี่ยมีสิทธิ์ชนะแปดนัดเลยนะครับส่วนอันดับสองบาร์เซโลน่านัดสุดท้ายอ่ะแค่ชนะแค่ลูกเดียวเองอ่ะด้วยประตูได้เสียที่พวกเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับชนะแค่ลูกเดียวพวกเขาก็จะมีแต้มเท่าลิเวอร์พูลยี่สิบเอ็ดแต้มเนาะแล้วก็จะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงเลยนะนี่คือตารางคะแนนตอนที่บาร์ซ่านำอตาลันตา สองหนึ่ง เนาะผมโพสต์เลยครับโอ้นี่เราจะจบจ่าฝูงแล้วเนี่ยได้ยืดนิดนึงนะครับสุดท้ายโดนตีเสมออิปาสลิกมึงจะยิงทำไม และถามว่าจบอันดับสองกับจบอันดับหนึ่งต่างกันมากไหมไม่ต่างกันครับได้ยืดเฉยๆเออแบบเฮ้ยผ่านเข้ารอบแบบหนาวๆเว้ยอะไรเงี้ยได้โพสเนาะขิงอีกทีมหนึ่ง <laughs> อ่ะถัดมาครับอันดับสามอาร์เซนอลอันดับสี่อินเตอร์มิลานอันดับห้าแอตเลติโกมาดริดหกเลเวอร์คูเซ่นเจ็ดลิวแปดแอสตันวิลล่าโหลิวกับแอสตันวิลล่ามาเหนือนะเนี่ยซึ่งแปดทีมนี้นะครับจะผ่านเข้าไปรอรอบสิบหกทีมเลยนะครับรอเจอใครบ้างเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับถัดมาอันดับเก้าอตาลันตาอันดับสิบดอร์ทมุนด์สิบเอ็ดเรอัลมาดริดว้ายทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> แหมในลาลิก้าเนี่ยผมอยู่แค่อันดับสามเนี่ยแซวผมจังเลยอันดับสามเป็นไงอากาศตรงนั้นเป็นไงบ้างตรงนี้หนาวจังเลยแหมที่พี่อยู่อันดับสิบเอ็ดผมไม่เห็นแซวพี่เลยนะ หยอกหยอกหยอกถัดมาสิบสองบาเยิร์นสิบสามเอซีมิลานอ่าสิบสี่ พี เอส วี สิบห้าเปเชถัดลงมาอีกยูเวนตุสยี่สิบนะครับแมนซิตี้นี่รอดพ้นมาได้นะครับพลิกขึ้นมาอยู่อันดับยี่สิบสองเลยก็ยินดีด้วยนะครับถัดลงมาทีมที่หลุดจากอันดับยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดลงไปจนถึงสามสิบหกเนี่ยคือไม่ได้ไปต่อนะครับตกรอบครับอ่ะถัดมาครับมาดูเพลย์ออฟนะว่าเฮ้ยเตะกันยังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วไม่ต้องงงครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับเข้าใจเลยอ่ะนี่ครับอ่ะตรงนี้คือรอบเพลย์ออฟนะครับจะเตะกันแบบเย่าเยือนนะครับสองนัดส่วนตรงนี้คือรอบสิบหกทีมนะครับอ่ะทีมที่มารอก็นี่แปดทีมนะครับอยู่ตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งงงนะครับว่าทำไมแต่ละทีมเนี่ยมีชื่ออยู่สองฝั่งเลยคือมันจะมีการจับฉลากอีกทีเนาะว่าทีมไหนจะอยู่ฝั่งไหนนะครับยกตัวอย่างนะครับบนสุดรอบน็อกเอาท์นะครับนี่สี่ทีมนี้ซึ่งอยู่ในกรอบนี้ข้างบนก็จะเป็นไอซ์โมนาโกแล้วก็แบรดข้างล่างเป็นเปเชแล้วก็เบนฟิก้าเนาะแล้วก็ยกตัวอย่างเคสของเปเชนะครับเปเชมีสิทธิ์เจอโมนาโกแล้วก็แบรดนะครับจะไม่เจอเบนฟิก้าเนาะและถ้าสมมุติว่าเปเชเจอไอซ์โมนาโกอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเบนฟิก้าแล้วก็แบรดเจอกันแล้วถ้าเกิดว่าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอีกก็ทำเหมือนเดิมเลยครับอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะไม่งงกันนะคือเอาง่ายๆก็คือตอนนี้รอจับฉลากนะครับว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนนะครับซ้ายหรือขวาซึ่งในรอบน็อกเอาท์เรียกได้ว่าจับฉลากลุ้นกันสนุกครับมีทีมใหญ่ชนกันเยอะเลยนะครับแต่ผมว่าแก๊งเนี้ยตึงสุดแล้วอ่ะมีทั้งแมนซิตี้มาดริดบาเยิร์นเซลติกบอกฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยซึ่งเซลติกเนี่ยต้องลุ้นนะครับว่าเอ้ยจะเจอมาดริดหรือว่าบาเยิร์นเอาทีมไหนดีแต่หลักๆจากตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นบิ๊กแมตช์แน่นอนครับไม่แมนซิตี้เจอมาดริดก็แมนซิตี้เจอบาเยิร์นน่ะอืมก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวก็น่าจะมีเพื่อนๆมาช่วยกันตอบนะครับหลังจากนี้เราก็รอลุ้นนะครับว่าผลจับฉลากรอบน็อกเอาท์เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงใครเจอใครบ้างก็เดี๋ยวก็รู้ถ้าใครไม่อยากพลาดก็กดติดตามผมไว้นะครับน่าจะทำคลิปอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน